ไม่กี่วันก่อนครับ ผมเพิ่งรีวิว GeForce RTX 3090 Ti ไปนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอตัวสุดของ NVIDIA นะครับ เป็นของค่าย GALAX นะครับ ในรุ่น EX Gamer นะครับ แต่ว่าผมทิ้งท้ายไปนะครับว่า EX Gamer เนี่ยมันยังไม่สุดนะครับ ถ้าเป็นของ GALAX อยากจะสุดต้องเป็น HOF หรือว่า Hall of Fame เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่ารอดู Hall of Fame เลยครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่า Ascenti Resources ตัวแทนจำหน่ายผู้นำเข้า GALAX เขาเนี่ย ได้ยินผมหรือเปล่านะ ก็เลยเอามาให้เลยนะครับ ไม่กี่วันถัดมามาถึงในสตูดิโอผมเลยนะครับ กับตัวนี้นะฮะ HOF ตามที่คุณร้องขอครับ อย่างแรกต้องบอกก่อนนะครับ ว่าจริง ๆ แล้ว Hall of Fame เนี่ยมันเป็นแบรนด์ในเครือของ GALAX นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาพยายามไม่ได้โฆษณาความเป็น GALAX นะครับ แปะสติกเกอร์แค่ Hall of Fame มาเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เน้นโลโก้ GALAX เลยด้านไหนก็ตามนะครับ จะเห็นว่ามันเรียกว่าเป็นยี่ห้อ Hall of Fame ก็ได้นะครับ เพียงแค่คนในวงการไอทีสาวกคอมเขาจะรู้ว่ามันก็คือ GALAX นะครับ และตัวนี้ก็คือท็อปที่สุดของแบรนด์ GALAX เช่นเดียวกันนะครับ หน้ากล่องสีขาวนะครับ ตัวนี้โดยที่ธีมหลักๆแล้วมันก็จะคล้ายๆของ GALAX ตัวอื่นนะครับ ก็คือจะมีไอ้คนคนหนึ่งนะครับ มาใส่ hood อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำหน้าลึกลับลึกลับหน่อยนะครับ ประมาณว่าจะดูดเงินจากกระเป๋าคุณนะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าการ์ดตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นการ์ดที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่เบาอยู่แล้วนะครับ ยิ่ง 3090 Ti แล้วด้วยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแกะกล่องพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้จริงๆแล้วผมก็แกะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับลำบากใจนะ เพราะตัวนี้กล่องมันหนักมากนะครับ ของภายในก็โอ้โห จัดเต็มเหลือเกินนะทำให้การแกะนี่มีโอกาสสูงที่ภายนอกเนี่ยมันจะฉีกขาดนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะไอตัว HOF เนี่ยมันก็เป็นธีมสีขาวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ทั้งตัวกล่องทั้งตัวการ์ดเลยนะครับ อันนี้ภายในจะเห็นว่ามีกล่องที่สวยงามอลังการอีกหนึ่งอันนะครับโดยที่เขียนมาว่า GeForce RTX 3090 Ti Hall of Fame เน้นตัวหนังสือเป็นสีทองนะครับ เพิ่มความพรีเมียม และแปะสติกเกอร์ทับมาตรงนี้นะว่า only for performance นะครับ ไม่รู้ว่าแปะทับอะไรมานะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากไปแกะของเขานะ เดี๋ยวส่งให้คนอื่นรีวิวต่อมันจะดูไม่ดีเอานะครับ Extreme Gaming Graphic Card นะครับ แน่นอนว่าเป็นการ์ดจอระดับสุดๆนะครับ ด้านหลังก็มีอีกว่า only for performance นะครับสำหรับประสิทธิภาพเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ only performance อย่างเดียวนะ only for rich people หรือว่าสำหรับคนรวยด้วยเช่นกัน เดี๋ยวแกะมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ต้อง unbox เยอะหน่อยนะ เพราะเป็นการ์ดจอตัวท็อปเขาก็ให้อะไรมาเยอะนะครับ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนพวกเมนบอร์ดพรีเมียมก็ตามนะ แต่ว่าการ์ดจอตัวบนราคามันแพงกว่าก็ต้องหาจุดขายให้เยอะหน่อยนะครับ อย่างแรกเปิดมาคุณก็จะเห็นไอ้มงกุฎอันนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือหน้าจอนะครับ ไอ้จอ LCD อันนี้นะครับ มันแปะไว้บนการ์ดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไว้ ตั้งบนโต๊ะก็ได้นะครับ มันก็จะมีขาแบบให้ตั้งนะ แต่ว่าผมจะงัดออกมายากสักหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยดู insert เอาแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไว้โชว์ข้อมูลอะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจัดการให้ดูต่อไป ด้านบนก็เป็นไฟ RGB ด้วยนะครับ นี่แหละฮะ การ์ดแพงๆจะได้แบบนี้มานะครับ เพิ่มความพรีเมียมจัดเต็มนะฮะ แล้ว โคตรหนักหนักมาก วางก่อนไม่ไหวนะ เดี๋ยวขอดู bundle อย่างอื่นก่อนนะครับ กลิ่นเหมือนกาวอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะหรือว่า ใครชอบดมกาวนะชอบการ์ดจอตัวนี้นะครับโอเคต่อมานะฮะก็จะเห็นว่า มีตัวรับน้ำหนักค้ำการ์ดจอนะครับที่เป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมงาน CNC อย่างดีพร้อมโลโก้ Hall of Fame นะครับอันนี้ก็ของดีเลยนะไม่ใช่ของกิ๊กก๊อกนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้นะไอ้ การ์ดหนักมากนะครับหนักแบบผมว่าควรใช้เป็นอย่างยิ่งถ้าไม่ใช้นี่คุณบอกลาสล็อต PCI คุณเอาได้เลยนะครับแล้วก็เป็นถุงมือนะครับอันนี้เป็นถุงมือ Hall of Fame นะครับซึ่งสำหรับเวลาเอาไว้ประกอบคอมการไฟฟ้าสถิตอะไรอย่างนั้นจริงๆมันควรจะใส่นะครับแต่ว่า ผมเป็นคนช่วยนะครับเวลาประกอบผมก็เลยไม่ค่อยใส่นะฮะแล้วก็พังไม่ใช่ของเราว่าอะไรไปเฮ้ยพูดงี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาไม่ส่งของมาขออภัยนะครับก็ไม่เป็นไรจริงๆแล้วควรจะใส่บอกไว้ก่อนนะต่อมาจะมีสาย USB นะครับซึ่งไอสาย USB เนี่ยมันก็อันนึงจะเอาไว้เสียบบนเมนบอร์ดหรือว่าจะเป็น USB Type A เอาไว้เสียบหลังเคสก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะใช้อันไหนนะครับเพราะว่าไอตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหน้าที่ส่งข้อมูลไปยังจออันนี้นะครับส่วนหัวอีกฝั่งหนึ่ง เป็น Micro USB นะครับโคตรบาปเลยปี 2022 การ์ดจอตัวท็อปให้ Micro USB ได้ไงต้องเป็น USB Type C สิฮะมัน ผิดกฎของธรรมชาติมากเลยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ประโยชน์อะไรหรอก USB Type C กับ Micro เพียงแค่สำหรับผมอะผมไม่รู้เป็นอะไรนะพอเราเห็นอะไรที่มันแพงๆเราก็ต้องหวังไว้ก่อนนะว่ามันต้องเป็น Type C Micro นี่มันผิดกฎหมายโอเคต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีสาย sync RGB นะครับถ้าอยากจะ sync กับคอมคุณคุณก็ไปเสียบเข้าเมนบอร์ดแล้วก็ต่อเข้าการ์ดจอก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะคุมในซอฟต์แวร์ก็มีมาให้เหมือนกันนะแล้วต่อมานะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าจะได้พบได้เห็นนะครับกับการ์ดจอสมัยนี้นะฮะก็คือ ไอ้หัวแปลงอันนี้นะครับอันนึงไม่เท่าไหร่นะครับก็จะเห็นว่ามี8 pin 3 อัน to 12 pin นะครับเอาไว้เสียบเข้าตัวการ์ดจอ RTX 3090 Ti ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะยังไม่จบครับมีอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ให้สำรองนะแต่การ์ดตัวนี้ครับมันต้องใช้ทั้ง2อันเลยนะครับมันต้องใช้ไอ้12 pin 2 หัวเข้าการ์ดนั่นแปลว่าคุณต้องใช้ไอ้เนี้ย8 pin 6 หัวนะครับคุณก็ไปดู power supply ตัวเองแล้วกันนะครับว่าต้องใช้ power supply แบบไหนนะครับถึงจะให้มันกินไฟได้เหมาะสมกับพลังงานที่มันต้องการนะครับก็ 6 หัวครับ8 pin การ์ดจอปกตินะครับจะว่า8 pin 2 หัวก็แรงแล้วนะครับเอาไม่ครับอันนี้12 pin 2 หัวหรือว่า6 pin 6 หัวนะครับย้ำอีกทีมจะเยอะไปไหนนี่คือเยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในตั้งแต่รีวิวการ์ดจอมาแล้วนะแล้วก็อื่นๆนะครับจะเป็นคู่มือนะฮะแล้วก็อะไรที่เราไม่ดูกันหรอกฮะสุดท้ายก็จะเป็นไอ้พวกปิดสล็อตที่เขาปิดมาแต่ว่าผมเอาออกไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเอาไปรีวิวไงเดี๋ยวเรามาดูการ์ดจอกันเลยนะครับไอ้เนี่ยผมลำบากใจเวลารีวิวเพราะว่าถ้าผมจับมือเดียวเนี่ยผมจะทำกิจกรรมส่วนตัวไม่ได้นะเพราะว่าข้อมือผมมันจะซ้นซะก่อนนะครับต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องจับ2มือนะเป็นการ์ดจอที่หนักที่สุดที่ผมเคยจับมาแล้วมั้งนี่คือแบบ หนักกว่า gaming notebook อีกนะผมไม่มีตาชั่งแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้สล็อต PCI ของคุณแล้วก็ไอ้ expansion slot ด้านหลังเคสเนี่ยจะร้องขอชีวิตอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณไม่ใส่ที่ค้ำการ์ดจอนะครับอย่างไรก็ตามนะครับบอกไว้เลยว่า เคสคุณเนี่ยที่ต้องใช้กับตัวนี้ต้องเป็นเคสที่ high-end วัสดุเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นหนาๆหน่อยนะครับ เอาเคสกระจอกกระจอกมาใส่นี่ผมว่าสล็อตด้านหลังมีโยแน่นอนนะครับ เพราะตัวนี้มันหนักมากๆจริงๆ ผมย้ำว่ามากๆนะครับ ไม่ใช่หนักธรรมดานะครับ ส่วนอื่นมีอะไรอีกนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันก็ตามสไตล์ของ HOF นะครับ ก็คือเป็นธีมสีขาวนะครับ พัดลมก็มีมา 3 ตัวนะครับ 102 102 92มิลลิเมตรนะครับ โดยที่ตัวกลางจะเล็กกว่าด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีกรอบไฟ RGB ที่เขาเรียกว่า Aurora RGB นะครับ เป็นชื่อของเขานะครับ แต่จริงๆ แล้วแต่ละแบรนด์ก็มีชื่อไปอย่างนั้นแหละจริงๆก็ RGB เหมือนกันนะครับ สามารถควบคุมในซอฟต์แวร์ได้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าเอ้ยหนักเว้ย ตรงนี้นะฮะ จะกินพื้นที่ไปทั้งหมด 3 สล็อตกว่าๆ แต่ว่าด้านหลังจะยึดแค่ 2 นะครับ จริงๆ แล้วคุณเผื่อไว้ 4 เผื่อไว้ 5 เลยก็ได้นะ กับการดูดพัดลมจากด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยก็มีการเปิดโล่งนะครับ มีคำว่า Hall of Fame อยู่นะครับตรงนี้ ซึ่งก็จะมีไฟ RGB ติดขึ้นมาเช่นกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากจะโชว์นี้คุณก็เอาไอ้จอเมื่อกี้มาแปะเข้าไปได้นะครับ เป็นการโชว์ตรงนี้หรือว่าจะเอาจอไว้ตั้งด้านนอกกับโต๊ะก็ได้เช่นกันนะครับ จุดเด่นเป็นสง่าจุดหนึ่งนะครับก็คือไอ้นี่คุณจะเห็นว่ามันมี 12 pin 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีการล้อมรอบด้วยโครงสร้างรับน้ำหนักของตัวการ์ดมาเป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้มีช่อง NVLink นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้นะต้องเป็นคนที่มีเงินพอสมควรนะ เพราะว่าตัวหนึ่งนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ 3090 และ 3090 Ti มันจะมี NVLink ให้มานะครับ เพราะว่าคนที่ทำงานเนี่ยการ์ด 90 เนี่ย มันเป็นการ์ดที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานด้วยเล่นเกมด้วยนะครับ ก็เลยมีแบบนี้ให้มาแต่พวก 80 ลงไปเนี่ยมันเป็นการเล่นเกมอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ให้ NVLink มานะครับ แต่คนส่วนใหญ่ถ้าเล่นเกมเฉยๆก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรบอกไว้ก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ backplate นะฮะก็เป็น backplate ที่อันนี้ไม่รู้เป็นโลหะหรือเป็นเซรามิกหรืออะไรนะ แต่ว่ามันหนามากๆนะครับ แล้วก็ดูดีดูมีราคานะครับ มีมงกุฎอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีดีไซน์แบบ flow through หรือว่าพัดลมเป่าสวนออกไปด้านหลังให้พัดลมด้านหลังเคสเนี่ยดูดออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า caution hot surface บอกระวังไว้ด้วยมันมีความร้อน แต่จริงๆแล้ววัสดุนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ร้อนลวกมืออะไรแต่อย่างใดเวลาคุณ test เนี่ยคุณก็ยังคงสามารถจับได้แม้กระทั่ง full load นะครับ เพราะว่ามีความหนาพอสมควรนะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ส่วน ข้างๆด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเปิดโล่งนะครับ แล้วก็จะมีพวก pin อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเวลาคุณจะเอาไป overclock ระดับมหาโหดเนี่ย ก็สามารถถอด sink ได้ โดยที่ pin มันอยู่ในตำแหน่งที่คุณเห็นนะครับสำคัญไหม จริง ๆ ไม่สำคัญสำหรับคนทั่วไปสำคัญสำหรับคนที่ overclock หนักๆ ต้องการจะเปลี่ยน sink จริง เพราะว่าบางทีถ้า pin พวกนี้มันซ่อนอยู่นะครับ คุณกระชากผิดสายขาดนะครับ ผมเจอมาแล้วบ่อยๆเลยเวลาถอด sink เนี่ย ซึ่งในตัวนี้มันก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปงมหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเห็นว่ามีดีไซน์ที่สวยงามเป็นคล้ายๆ diamond cut นะครับ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามี heat pipe ซ่อนอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับ เพิ่มความดุดันเหมือนแบบปากที่อะไรอยู่อย่างนี้นะครับ พร้อมจะงับเงินในกระเป๋าคุณทุกเมื่อนะครับ ดูด้านหลังนะครับไอตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันมี I/O ที่เป็นมาตรฐานนะครับ ก็คือ HDMI 1 แล้วก็ DisplayPort 3 นะครับ มีจุกพลาสติกปิดให้มาแต่ว่าผมเอา DisplayPort ออกไปแล้วเพราะเอาไปใช้นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มที่ พูดง่ายๆว่าเวลาใช้ปกติอย่าไปกดมันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจะ overclock ต้องการจะรีดประสิทธิภาพออกมาเพื่อการ benchmark ไปขิงคนอื่นเขาเนี่ย คุณกดได้เลยนะครับ อันนี้ปุ่มนี้ทำอะไรนะครับ เวลากดแล้วมันจะสมชื่อ Hall of Fame จริงนะครับ ก็คือ ฮอลงครับ พูดได้ง่ายว่าเสียงพัดลมจะดังมากๆนะครับ
Helikopter, helikopter.
คือเวลากดพัดลมจะหมุน 100% ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ว่าการ test วันนี้ผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมจะ test auto พัดลม auto ทั่วๆไปเหมือนการ์ดจอทุกตัวนะครับ เวลาเปิดอันนี้แน่นอนว่ามันเย็นจริง แต่ว่าคือเสียงเนี่ยมันเกินกับการใช้งานทั่วๆไปอย่างมากนะครับ รบกวนโสตประสาทเลย แกะ sink ออกมานะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าการแกะเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน็อตนี่มันจะเยอะยุบยับไปหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตัว heat sink เนี่ยมันมีน้ำหนักที่เยอะมากนะครับทำให้จำเป็นต้องมีน็อตยึดหลาย ๆ จุดมิฉะนั้นก็อาจจะไม่ balance ได้นะครับ หลัก ๆ แล้วคุณต้องแกะ backplate ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ขันน็อตภายในออก แล้วก็ต้องรื้อฝาด้านหลังออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ระวังนะเพราะว่าอาจจะมีอะไรขาดได้แล้วก็ backplate เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นไฟ LED อยู่ตรงบริเวณนี้ เวลาถอดก็ระวังขาดนะครับ ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรอย่างที่เห็นว่ามันรั้งอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูตัว PCB กันเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่า PCB เนี่ยออกแบบมาเป็นสีขาวแล้วก็มีความหนาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น PCB แบบ 14 layer นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นของ GALAX เป็นของ HOF เองนะครับ ไม่ใช่ reference ของ NVIDIA แต่อย่างใดนะครับ จุดเด่นเลยก็คือสีของเขาที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีช่องสำหรับวัดไอ้พวกไฟต่างๆด้วยนะครับ เวลาคุณต้องการทำ overclock แล้วก็วัดไฟแบบ real time ด้วยมิเตอร์ของคุณเองนะครับ ภาคจ่ายไฟจัดมาให้เต็มๆแบบ 24 บวก 4 เฟสนะครับ มีชุดระบายความร้อนเป็น thermal pad แปะมาให้ แล้วก็มีจุดระบายความร้อนบน heat sink ทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่เห็นว่า PCB เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่โตการ์ดจอปกติอยู่พอสมควรครับ ถัดมานะครับ Memory ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่ามี thermal pad อะไรต่างๆ แปะมานะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ Memory เองเนี่ย thermal pad สัมผัสกับตัว heat pipe ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นตรงบริเวณนี้มีการเว้นร่องมาให้นะครับ ซึ่งก็เป็นการระบายความร้อนของ Memory ที่ดีอยู่การ์ดจอมาตรฐานนะครับ ตัวซิลิโคนบนตัว GPU นี้ก็ทามาให้ในระดับที่พอดีนะครับ ไม่ได้เยิ้ม เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ perfect นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ แล้วก็ตัว heat sink นะครับก็ใหญ่โตมโหฬารเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยความน้ำหนักเยอะเนี่ยก็เลยต้องมีโครงสร้างที่เป็นโลหะทั้งแผ่นตรงนี้มาช่วยกระจายน้ำหนักไม่ให้ตัวการ์ดมันงอแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนั้นแล้ว heat pipe ตรงนี้ของ Memory ก็จะเห็นว่ามีการระบายความร้อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกระจายให้ทั่วกับ heat sink ขนาดใหญ่โตมโหฬารของเขานะครับ พวกนี้มี thermal pad แปะมาทุกจุดนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ยังคงไม่ได้เป็นเงาสะท้อนเหมือนกระจกนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้สากอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อื่นๆนะครับจะเห็นว่าตัวแผ่นฟินเนี่ยค่อนข้างห่างนะครับ ลมจะได้เป่าผ่าน flow through design ของเขาได้ แต่โดยรวมแล้วห่างนี้เป็นอะไรไหม ถ้าการ์ดจอที่หน้าสัมผัสไม่เยอะก็อาจจะเป็นในตัวนี้หน้าสัมผัสมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง balance นะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัว backplate เองก็มี thermal pad ช่วยระบายความร้อนให้มันกระจายไปแบบทั่วๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของไอ้พวกอุปกรณ์ด้านหลังของ PCB เขาเดี๋ยวเรามาเสียบลงเครื่องดูสเปคกันเลยนะครับ แล้วก็ test ไปด้วยนะฮะ ต้องแนะนำก่อนว่าเครื่องผมเป็นเครื่องสเปคไหนนะครับ อย่างแรก Intel Core i9 12900K นะครับ Mainboard ROG Maximus Z690 Hero นะครับ RAM G-Skill Trident Z5 RGB เป็น DDR5 นะครับ 32 GB ส่วน Power Supply ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นของ ROG เช่นเดียวกันนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงเอาไอ้นี่อยู่เนาะ เพราะว่าภาคจ่ายไฟมันอลังการ แล้วก็เราต้องไปหาสายสำหรับ 6 pin 8 pin อะไรต่างๆ มาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเดิมๆของ Power Supply เนี่ยผมหาไม่เจอให้มาไม่พอนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมก็สามารถใช้งานกับการ์ดตัวนี้ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว GPU Z กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ขึ้นเป็น 3090 Ti นั่นแหละฮะ แล้วก็ Sub Vendor อันนี้ประหลาดกว่าชาวบ้านครับ ปกติเวลาผม test การ์ดจอของค่าย GALAX อะไรต่างๆเนี่ย มันจะขึ้นว่า NVIDIA นะครับ เพราะในต่างประเทศเนี่ยเขาจะขาย ทั้งชื่อ KFA2 หรือบางประเภทก็เป็น GALAX นะครับ แต่ในขณะที่ตัว HOF หรือ Hall of Fame เนี่ยเขาตั้งชื่อเป็น Hall of Fame เลย ไม่ใช่ KFA2 หรือไม่ใช่ GALAX แต่อย่างใดนะครับ ก็เลยขึ้น Sub Vendor เป็น Galaxy นะครับ หลายคนเอา Galaxy มาไงไม่ใช่ GALAX จริงๆ แล้วเมื่อก่อนไอ้แบรนด์ GALAX นะครับเขาใช้ชื่อว่า Galaxy นะครับ มีมานานมากแล้วแบรนด์นี้เพียงแค่เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาไม่กี่ปีหลังเท่านั้นเองนะครับ บอกไปเฉยๆนะครับ Shader CUDA Core มีมาที่หมื่นกว่าหน่วยนะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้การ์ดท็อปก็อย่างเงี้ยแหละฮะ แล้วก็ Memory เป็น GDDR6X ของ Micron 24 GB นะครับ ไม่ต้องไปสืบนะครับ เล่นได้ทุก resolution แน่นอนนะครับ เมมเยอะขนาดนี้ทำงานก็เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน clock 1575 นะครับ เมม 1313 แล้วก็ boost clock ที่ 1935 นะครับ การ test นี้อยู่ที่ performance mode แล้วก็พัดลมไม่ได้ boost 100%แต่อย่างใดนะครับ เป็น auto ส่วนหน้าจอนี้ปรับยังไงนะครับ คุณก็แค่เข้ามาที่ซอฟต์แวร์ของเขาชื่อ HOF AI นะครับ โหลดจากหน้าเว็บเขาได้เลยนะครับ Google เอาก็เจอแล้วนะครับ มาที่โหมด Panel 3 ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ให้ 2 โหมดนะ โหมด Monitor ก็คือที่คุณเห็นอยู่ณเวลานี้ครับ เลือกภาษากด Apply คุณก็จะเห็นว่ามันสามารถโชว์รายละเอียดอะไรต่างๆของตัวการ์ดจอได้นะครับ เอาไว้วางนอกเคสคุณดูอุณหภูมิดูอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะอัปโหลดอะไรของตัวเองเข้าไปนะครับ คุณไปที่โหมด Media นะครับ ก็สามารถเลือกได้ทั้งรูปภาพนะครับ จะเป็นไฟล์อย่างที่เห็นนะครับ BMP JPG หรือว่า PNG นะครับ หรือว่าถ้าต้องการภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ แต่ว่านี่เขาบอกนะว่าวิดีโอห้ามยาวกว่า 10 นาทีนะครับ และ transcode ก็ขึ้นอยู่ resolution แล้วก็ตัววิดีโอด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขนาดห้ามเกิน 200 เมกนะครับ แล้วก็สามารถอัปโหลดเข้าไปได้ ซึ่งจะเป็นไฟล์ SAVI หรือว่าไฟล์ AVI GIF หรือว่า MP4 ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจากที่ผมลองเนี่ยเมื่อกี้อัพไปแล้วก็มีค้างบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่า ใช้โหมดมอนิเตอร์หลักๆ จะดีกว่า เพราะว่าตัวรูปนี่ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ ส่วนอื่นนะครับ การปรับอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้เหมือนซอฟต์แวร์ทั่วไปครับ RGB ก็เช่นกัน ผลการทดสอบเริ่มที่ Synthetic Benchmark ก่อนเลยนะครับ อันนี้คุณสามารถเอาคะแนนตรงนี้ไปเทียบการ์ดจอตัวอื่นที่ผม test ได้นะครับ ที่ผมใช้ system เดียวกันนะครับ 3090 Ti ก็เป็น system เดียวกันทั้งหมดนะครับ อยากรู้แบรนด์ไหนแรงกว่า ก็เอาไปเทียบได้นะครับ อันนี้เป็นการ test แบบทีเดียวนะ ไม่ได้ test 2รอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคะแนนที่ได้ก็เป็นคะแนนที่ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกการ์ดที่ผม test เนี่ยจะเป็นค่า default นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพจริงๆ แล้วของการ์ดแต่ละตัวเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะดีแค่ไหนเนี่ยผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่าการ์ดตัวนี้จริงๆ แล้วถ้า default มันก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไป overclock เนี่ยผมเชื่อมี headroom ในการ overclock ได้อีกเยอะนะครับ ซึ่งถ้าจะทำจริงๆ ก็อาจต้องเล่น LN2 ซึ่งผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นไงอ่ะเอาเป็นว่ามาดูคะแนน default ก่อนนะครับ ตรงนี้ 3D Mark Port Royal เป็น Real Time Racing นะครับ Time Spy เป็น DX12 นะครับ ซึ่งก็ resolution ต่างกันระหว่างตัว Time Spy และ Time Spy Extreme ส่วน Fire Strike เนี่ยก็เป็น DX11 นะครับ resolution ก็ 4K 2K แล้วก็ Full HD ตามลำดับนะครับ ในส่วนของ Full HD คะแนนประมาณ 40,000 กว่าๆเนี่ยก็แน่นอนนะครับ มาตรฐานของ 3090 Ti นะครับ โดยรวมแล้วนะครับความแรงก็ไม่ได้หนีกับตัวยี่ห้ออื่นอะไรมากมายแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ potential ของการ์ดตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ default นะครับ แต่ว่ามันอยู่ในพลังของการ overclock ของเขา ซึ่งอาจจะต้องเปลี่ยน sink ให้มันอลังการกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไอ้ sink 3พัดลมแบบนี้นะครับ แน่นอนว่ามันใหญ่จริง แต่ว่าเมื่อเทียบกับ RTX 3090 Ti ตัวอื่นแล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานค่อนไปทางดีหน่อย ยังไม่ได้สุดตารางเหมือนแบบไอ้พวกที่มันเป็น LN2 อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกก็เริ่มที่ Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมนี้ก็กินแรมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันมี 24 กิกอะกินแรมยังไงก็ช่างมันเถอะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดตัวท็อปนะครับ4K นะครับ เฉลี่ย 74 เฟรม แล้วก็ 2K เฉลี่ยที่ 103 เฟรม ทุกอย่างปรับสุดเท่าที่ทำได้นะครับ ต่อมา Far Cry 6 นะครับ อันนี้ก็สุดทุกอย่างเช่นกันนะครับ HD Texture ก็ on นะครับ แต่ว่า on กับ off แรมเยอะขนาดนี้ก็แทบไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเหลือเฟือจริงๆนะครับ ปรับสุดทุกอย่างนะครับ 4K เฉลี่ย 79 แล้วก็ 2K เฉลี่ยที่ 115 นะครับ สุดท้ายนะครับเป็น Forza Horizon 5 นะครับที่ทดสอบกันช่วงนี้นะครับก็จะเป็น 4K ได้เฉลี่ย 91 แล้วก็ 2K 109 นะครับโดยรวมแล้วเกมนี้ก็ปรับสุดอีกเช่นเดียวกันนะครับต่อมามาดูในเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างนะครับอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนทดสอบเนี่ยเราไม่ได้มีการกดไอ้พัดลม boost 100%แต่อย่างใดเพราะว่าเสียงนี่ทำลายโสตประสาทผมเหลือเกินนะครับแต่ว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานจริงสำหรับคนที่ซื้อไปเสียบแล้วเล่นเลยนะครับผมมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครนะครับที่จะซื้อการ์ดจอตรงนี้ไปแล้ว boost พัดลม 100%เล่นเกมตลอดเวลาเพราะว่ามันหนักหนามากๆนะครับเฮลิคอปเตอร์ลงกันเลยก็ว่ากันได้นะครับก็ Hall of Fame นะครับอย่างที่ว่ากันไปนะ อุณหภูมิในช่วง idle นะครับ อันนี้พัดลมหยุดหมุนนะครับ 31 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน full load นะครับ ก็อยู่ประมาณ 76 องศาเซลเซียส ถามว่าเย็นไหมไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางแล้วกันนะครับ มี headroom ในการ overclock ไหมก็ยังมีนะครับ แต่ว่าย้ำอีกทีว่าตัวนี้อยากจะให้สุดต้องไปเล่น LN2 นะครับสำหรับ PCB ภาคจ่ายไฟต่างๆ ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ในช่วงการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้เราก็เสียบจอของเขานะครับไปให้HOF panel ไว้นะครับ แล้วก็มีจอ LCD อยู่บน water block เราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วในเครื่องบนเคสของเราเนี่ย จริงๆ ผม test bed นะ แต่ว่าบนเคสถ้าคุณจะเอาไปใช้ system เดียวผมเนี่ย คุณจะมีจออยู่ 2 อัน เพราะฉะนั้นก็จะกินไฟมากกว่าคอมทั่วไปพอสมควรนะครับ อันนี้ idle ที่ 110 วัตต์วัดจาก wall plug และ full load เฉพาะการ์ดจอเพียงอย่างเดียวนะครับ โดดไปที่ 670 วัตต์ครับ การ์ดจอสมัยนี้นี่แบบโรงไฟฟ้าเลยแหละ สรุปสำหรับ Hall of Fame RTX 3090 Ti ตัวนี้นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่าเกินความสามารถของนักรีวิวผมนะครับ เพราะว่าเวลาผม test เนี่ยผมก็ได้แค่ปรับไปที่ performance mode แล้วก็ test ค่า default ให้ดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะสุดความสามารถของการ์ดจอตัวนี้ คุณจะต้องรื้อ heat sink ออกนะครับ แล้วคุณจะต้องไปใช้ชุด LN2 หรือว่า Liquid Nitrogen ในการระบายความร้อนหรือว่าคุมความเย็นของเขานะครับ ทีนี้คุณจะสามารถดัน potential ของการ์ดที่เกิดมาสำหรับการ overclock แบบตัวนี้ได้เต็มรูปแบบจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบผมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเราอยากจะเอาการ์ดจอตัวท็อปมาใช้งานเฉยๆ รู้นะว่ามันเอาไป overclock แบบระดับโหดๆได้ แต่ว่าไม่ กูรู้ว่ากูใช้ของดี แต่ว่าเราใช้ค่า default เนี่ยก็ทำได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันก็จัดมาให้เน้นเรื่องความสวยงามเช่นเดียวกัน ไม่ได้เน้นในเรื่องประสิทธิภาพเพียงอย่างเดียวนะครับ พูดง่ายๆว่าการ์ดตัวนี้เป็นที่สุดของแบรนด์ GALAX เป็นที่สุดของ Hall of Fame ในเวลานี้ครับ ตัวจอที่ให้มาก็มีประโยชน์จริงนะครับ สามารถดูมอนิเตอร์อะไรต่างๆได้นะครับ ถึงแม้เวลาคุณ custom รูปอะไรต่างๆ ผมว่ายังไม่ค่อยเสถียร แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เอาไว้ใช้งานดูมอนิเตอร์อุณหภูมิดู voltage ดูอะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้เป็นประโยชน์เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะตัว sink เดิมๆเป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันก็เย็นในระดับมาตรฐานนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เย็นในระดับที่เวอร์วังอลังการอะไรนะครับ ยิ่งการ์ดตัวนี้ speed ของโรงงานของมันก็มีการ overclock มาแล้วนะครับ ยิ่งการใช้งานต่างๆ คุณเอาไป overclock เพิ่มเติมผมคิดว่า headroom ของตัว heat sink ตัวนี้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพของพวกภาคจ่ายไฟ แล้วก็คุณภาพของตัว PCB ต่างๆ ที่ออกแบบมาให้ overclock ระดับมหาโหดเกิน sink เดิมไปมากกว่านะครับ สุดท้ายแล้วคุณจะเอาตัวนี้ไปทำอะไรเอาไป overclock ให้มันโหดกว่านี้ หรือว่าจะเอาไปใช้งานเพื่ออวดคนอื่น เพื่อสนอง need ของตัวเองก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดตัวท็อปของแบรนด์นี้